เปิดเงินเดือนพี่ยุ พี่เลี้ยงลูกดาราล่าสุดอยู่กับดิว อีกหนึ่งดาราสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับดิวอริสรา แม้ว่าปัจจุบันเธอสร้างครอบครัวกับสามีเซบาสเตียนลี และมีทายาทหนึ่งคนน้องไซรัส เราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารัก และหากใครติดตามตั้งแต่เธอคลอดลูกจะเห็นว่าเป็นพี่เลี้ยงน้องไซรัสนั่นก็คือพี่ยุ ล่าสุดเมื่อแม่ดิวเผยคลิป มีบางช่วงบางตอนที่มีพี่ยุอยู่ด้วยด้วยความน่ารักเป็นกันเองของแม่ดิว ไม่ถือตัวและหลายคนต่างชมความสวยของพี่ยุที่ดูสดใสขึ้นมากทำเอาแฟนคลับแห่ชมแม่ดิวจำนวนมากทั้งบอกว่าดูพี่ยุ แกมีความสุขมากๆด้วยค่ะ พี่ยุอยู่กับแม่ดิวคือสดใสมาก โดยก่อนหน้านี้ป๊อกและมากกี้ได้เผยผ่านรายการในช่อง YouTube ขอบคุณพี่ยุที่เลี้ยงน้องเมย่าตั้งแต่แรกเกิดจน 3 ปีไม่ผิดหวังที่เลือกมาเลี้ยงลูกสาว ด้วยเหตุผลที่พี่ยุไม่ได้อยู่กับครอบครัวตนเองแล้วไม่อยากลงรายละเอียด เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งเขาและเรา แต่ยืนยันว่าจากกันด้วยดี วันสุดท้ายที่เขาไปก็ยังกอดลากันอยู่เลย ผูกพันกันมากแต่ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันปกติ เราเองยังแนะนำให้เขาไปดูลูกของเพื่อนเราต่อด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาถนัดดูเด็กแรกเกิด ทั้งนี้ป๊อกและมากกี้ยังตอบเรื่องเงินเดือนของพี่เลี้ยงเด็กๆไว้ในช่อง YouTube เช่นเดียวกัน